โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืน ซี แซด นะครับ ซี แซด สี่ห้าห้า ซี แซด สี่ห้าห้า ลำกล้องยี่สิบสี่นิ้วนะครับลำกล้องในเกลียวมีเกลียวลำกล้องทั้งหมดหกเกลียว
ใครเขาบอกเรื่องเว้ย บอกอี
อันนี้ก็ถอดแมกกาซีนได้นะครับ นี่เราถอดแมกกาซีน แล้วก็เคลียร์ปืน โอเคนะครับ ปืนปลอดภัย อ่า ระบบการทำงานก็จะเป็นแบบ bolt action นะครับ อ่า บริหารกลไกด้วยมือ อ่า เราดึงขึ้นมาแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็ดันลูกเข้าไป แล้วก็กดลง แล้วก็ทำการยิงนะครับ ถ้า ถ้าเราจะลดนก ถ้าเราไม่ต้องการยิง แล้วก็เวลาเรากดลงแล้วก็เหนี่ยวไกค้างไว้นะครับ ใช้เหนี่ยวไกค้างไว้แล้วก็กดลงมา อ่า มันก็เป็นการลดนก อันนี้ตรงบ่อแมกกาซีนนี่นะครับ เขาจะ เขาจะฝังไอ ฝังไอ้พลาสติกไว้นะครับ อ่า เราสามารถถอดได้ อ่า ถ้าใครจะเปลี่ยนลำกล้องใหม่นะครับ เป็นขนาดจุดสองสองแมกนัม ส่วนกล้องก็เป็นยี่ห้อบุชเนลนะครับ ศูนย์นี้ถ้าถ้ามันติดเราต้องใส่ฐานสูงนะครับ การติดตั้งกล้องนะครับ ติดตั้งกล้องเล็ง เราจะใช้ยี่ห้อ Discovery ก็ได้ อ่า มีหลายหลากหลายยี่ห้อนะครับ ผมจะอธิบายฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ในส่วนของ โครงปืนนะครับ เขาก็จะตอกไว้ประเทศ Made in นะครับ Czech Republic หรือว่าสาธารณรัฐสาธารณรัฐเช็ก อ่าผลิต ทีนี้ตรงนี้เขาก็จะตอกเลขไว้นะครับ ตอกเลข serial number ไว้ เขาจะตอกไว้ตรง โครงปืน โครงปืนแล้วก็ตรงลำกล้อง อ่า ตอกไว้ตรงนี้ อันนี้ ซี แซด เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง ซี แซด สี่ห้าห้า แล้วก็ ซี แซด สี่ห้าสอง นะครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้อง อันนี้คือปืน ซี แซด สี่ห้าสอง นะครับ อ่า รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ สี่ห้าสองขีดสอง อี หรือว่า แซด เค เอ็ม อันนี้เราถอดแมกกาซีนออกก่อนนะครับ แล้วก็เคลียร์ปืน โอเค ตรวจดูรังเพลิงรังเพลิงปลอดภัย แล้วก็ ดันลูกเลื่อนกลับเข้าไป แล้วก็เหนี่ยวไกค้างไว้แล้วก็กดลง อ่า ลดนก กระบอกนี้ยังไม่ได้ติดกล้องนะครับ ลำกล้องก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อ่า จะมีเกลียวลำกล้อง เกลียวลำกล้องอยู่ถ้วยกันหกเกลียว อ่า หน้าหน้าลำกล้องก็จะมีปลายนะครับ ปลายเกลียว อ่า เอาไว้ ใส่พวกคอมพวกอะไรก็ได้ แต่บ้านเราไม่อนุญาตให้ใช้เก็บเสียงนะครับ มันผิดพรบ อาวุธปืน ทีนี้ ตรงส่วนในตรงส่วนแมกกาซีนนี่เขาจะไม่มีแท่งพลาสติกมากั้นไว้นะครับ ตรงนี้ อ่า แต่ถ้าเป็นของ สี่ห้าห้านี่มันจะมีนะครับ อ่า สี่ห้าห้าเขาจะมีไว้ตรงนี้ เราสามารถถอดออกได้ อ่า ส่วนสกรูก็เป็นสกรูดาวนะครับ ให้มาสองตัว เวลาเราจะถอด ตัว ปืนกับตัวไอ้พันท้ายออกจากกันเราก็ใช้ปากแกดาวนะครับ หูกระวินเขาก็จะให้มาสองทางให้ฝั่งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง อ่า ส่วนพันท้ายก็จะเป็นโพลิเมอร์นะครับพลาสติก อ่า ตรงนี้ ใครไม่ชอบก็สามารถ ถอดอะไรแล้วก็เปลี่ยนได้ อันนี้คือไม่ใช่สีเดิมนะครับ อันนี้คือทำมาแล้ว อันนี้คือผ่านการ ทำสีใหม่มาแล้วตัวนี้ อ่า อันนี้ก็ทำหายนะครับตรงนี้ อ่า นี่คือศูนย์หน้า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมไป ยิงทดสอบให้ดูนะครับ ลูกกระสุนก็ จะมีของ อาร์มสกอร์นะครับ อาร์มสกอร์ก็ผลิตที่ประเทศฟิลิปปินส์ ส่วนเฟเดอรัลก็ผลิตที่สาธารณรัฐเช็กนะครับ ประเทศเดียวกันกับยี่ห้อปืนเลย ทั้งสองกระบอกไม่ว่าจะเป็นสี่ห้าห้าแล้วก็สี่ห้าสอง อ่าลูกนี้เขาเริ่มไม่นำเข้าแล้วนะครับ ในประเทศไทย อ่าเฟเดอรัลถ้าเราอยากได้มันต้องสั่งนานนะครับ อ่าหรือว่าเราเรียกภาษาบ้านเราก็คือลูกตัว F ตูดมันจะเขียนว่าตัว F อ่า ตูดเขาก็จะเขียนเป็นตัวหนังสือตัว F นะครับ ยิงดีครับรุ่นนี้ ยิงดีแล้วก็แม่นด้วย เวลาเรายิงเยอะๆลำกล้องเขาก็จะเป็นแก๊ส มันจะไม่ดำ แต่ถ้าเรายิงของ อาร์มสกอร์นี่นะครับ มันจะมีแตกบ้างไม่แตกบ้าง ถ้าเราเก็บไม่ดีอากาศมันก็จะชื้น ฝั่งนี้เขาก็จะเขียนไว้นะครับ ฝั่งรีวิวฝั่งนี้ก่อน อ่า ฝั่งนี้เขาก็จะเขียนว่า ซี แซด สี่ห้าสองขีด สอง อี นะครับ แซด เค เอ็ม อ่า ตรงนี้เขาก็จะตอกไว้เหมือนกัน อ่า ตอกไว้ตรงนี้ ฝั่งบนลำกล้องก็จะตอกคำว่า ซี เอ แอล นะครับ ซี เอ แอล ก็ย่อมาจาก Caliber Caliber ขนาดของกระสุนจุดสองสองนะครับ อ่า แอล อาร์ ก็ย่อมาจาก Long Rifle เจ็ด แปดเก้าสิบ ลูกเลื่อนก็มีความแตกต่างกันนะครับลูกเลื่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเลื่อนก่อน เดี๋ยวถอดให้ดู ดูลูกเลื่อนสี่ห้าห้าแล้วก็สี่ห้าสอง ความยาวข้างล่างเนี่ยเขาจะไม่เท่ากันนะครับ อ่า อ่าตรงนี้เขาจะล้ำกันอยู่ตรงตรงฝั่งของสี่ห้าห้าเขาจะยาวกว่านะครับ สามารถยิงลูกกระสุนจุดสองสองแมกนัมได้ แต่ถ้าเป็นของสี่ห้าสองนี่เราไม่สามารถเปลี่ยนลำกล้องได้นะครับลำกล้องจะติดมากับโครงปืน อ่าตัวนี้เราสามารถ ปรับแต่งได้ อืม ตรงขอเกี่ยวปอกก็เหมือนกันนะครับขอเกี่ยวปอกแล้วก็ข้างบนนี่ อ่า อ่า อันนี้ก็จะเหมือนกันตรงแหนบก็จะเหมือนกันนะครับแหนบนี้เอาไว้เกี่ยวเอาไว้เกี่ยวตรงขอเกี่ยวปอก เอาไว้เกี่ยว ในส่วนพวกนี้ก็จะเหมือนกันนะครับไอ้พวก ชุดอันนี้ พวกคันบังคับเซฟก็เหมือนกันอ่า ข้างในก็เหมือนกันหมดนะครับอ่าแตกต่างกันที่ความยาว อ่า อ่าความยาวตรงนี้นะครับที่ทางโรงงานเขาใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปมานะครับอ่าอันนี้เขาจะปาดยาวหน่อยแต่ถ้าสี่ห้าสองก็ปาดให้มันสั้น เดี๋ยวผมจะใส่กลับเข้าไปนะครับ
นะเก่งเก่งมันใส่คาบ่
อ่าถ้าเราเอามาใส่ของ สี่ห้าสองจะใส่ไม่ได้นะครับอ่าอันนี้จะใส่ไม่ได้
เนาะใส่
อ่า
ยังเสีย
นี่ก็จะใส่กลับคืนเข้าไป นี่ครับสายสะพายก็จะมีเหมือนกัน อ่าแต่ว่าเหล็กตรงนี้ก็จะเหล็กส่วนวัสดุในการทำของ ไกปืนนะครับไกปืนเขาจะเป็นเหล็กหล่อนะครับใช้เหล็กหล่อขึ้นรูป อืมไม่ได้ใช้เครื่องกลึงนะครับ อันนี้ผมเอาเก็บไว้ก่อน โอเคครับรีวิวแบบรวดรัดตัดตอนอ่าอ๋อนี่ลืมบอก ไอ้ศูนย์นี่ทำหายนะครับศูนย์หน้า ศูนย์หน้านี่ทำหายนะครับแต่มันมีนะครับ <laughs> นี่ตรงนี้นี่ไม่รู้อยู่ไอ้นี่ทำหล่นหายนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวปืนพกนะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวพวก ปืนซิกอ่าปืนลูกซองนะครับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมันยาวเกินไป เดี๋ยว เอฟ ซี หาวนอน ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอาจารย์หนูซีแซดด้วยนะครับ